สวัสดีครับ ตอนนี้ผมสร้างห้องนะครับ สร้างชั้นเรียนขึ้นมาชั้นเรียนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าวิทยาศาสตร์ม หนึ่ง ชั้นนี้ ชั้นเรียนนี้สร้างขึ้นมาก็เพื่อ ที่จะทดสอบว่าเออถ้าเราจะจำเป็นต้องใช้ในการให้นักเรียนเช็คชื่อเข้าชั้นเรียนโดยผ่าน Classroom เนี่ยครับ เพราะว่าเราต้องติดต่อสื่อสารกับนักเรียนทางไกลทำไงนักเรียนเช็คชื่อเข้าชั้นเรียนได้สะดวกครูเก็บรวบรวมข้อมูลได้สะดวก ก็คิดว่าน่าจะสร้าง Google Form ได้ Google Form มาสร้างได้อยู่แล้วเช็คชื่อชั้นเรียนนะครับ แต่ว่าทำยังไงให้ มาวางไว้ในชั้นเรียนตรงไหนได้บ้าง ถ้ามาวางไว้ที่งานของชั้นเรียนนะครับ มางานของชั้นเรียนนี่เราก็ จะมอบหมายสร้างเป็นงาน ถ้านักเรียนส่งงานแล้วก็จบ ก็น่าจะไม่ใช่ ก็มาที่เมนู stream ครับ มามาที่เมนู stream คิดว่าคิดว่าเราน่าจะนะครับ น่าจะสร้างแล้วก็มาแทรก นะครับ สร้าง Google Form แล้วก็มาแทรกไว้เป็นลิงก์ นะครับ เป็นลิงก์ไฟล์ตรงนี้นะครับ เป็นลิงก์ เป็นลิงก์เพื่อให้นักเรียนกดเข้าลิงก์ Google Form แล้วก็บันทึกชื่อ เช็คชื่อเข้าชั้นเรียนได้เลย นี่คือสิ่งที่คิดไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันสามารถนำไปใช้ได้จริงไหมต้องประยุกต์นะครับ ต้องประยุกต์ใช้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะไป ผมจะไปที่ Drive นะครับ ไปที่ Google App นะครับ แล้วก็ไปที่ Drive นะครับ โอเคนะครับ ไปที่ Drive หา Drive ของ วิทยาศาสตร์นะครับ หา Drive ของอ่า Google Classroom ก่อนนะครับ ไปที่ Classroom ก่อน มาที่ Drive แล้วก็ Classroom นะครับเห็นแล้วครับ เห็นไหมครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นะครับอ๋อไม่ใช่ของเราวิทยาศาสตร์โอเคครับได้นี้นะครับ ไรวิทยาศาสตร์ม หนึ่ง ครูวิชัยที่ทดลองใช้นะครับ โอเคเข้าไปครับ ตอนนี้ ของใหม่เลยครับ เพิ่งสร้างใหม่สดๆร้อนๆเลย ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไรเลย ผมมาที่ตรงนี้ครับ ใหม่ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ผมกดใหม่ เพื่อจะสร้างอะไรครับ สีฟ้า Google เอกสาร สีเขียว Spreadsheet สีเหลืองสไลด์ไม่ใช่นะครับ มาที่เพิ่ม เราจะสร้าง Google Form นะครับ สร้างแบบฟอร์มเปล่าเลยครับ โอเคนะครับ Google Form แล้วก็สร้างแบบฟอร์มเปล่า นะครับ กดเลยครับ รายการที่จะสร้างจะมีการแชร์เหมือนกับโฟลเดอร์ที่เลือกโอเคครับเราจะสร้างแล้วก็แชร์ อ่ากลายเป็นฟอร์มไม่มีชื่อขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะตั้งชื่อฟอร์มว่านะครับตั้งชื่อฟอร์มว่า แบบบันทึก แบบ บันทึก เวลาเรียน นะครับ แบบบันทึกเวลาเรียน แบบบันทึกเวลาเรียน วิทยาศาสตร์ม หนึ่ง นะครับ แบบบันทึกเวลาเรียนวิทยาศาสตร์ม หนึ่ง อ่าโอเคชื่อตรงโน้นก็เปลี่ยนนะครับอ่า ตอนนี้ผมยังไม่ออกแบบ นะครับ บางท่านก็อาจจะออกแบบใส่ภาพใส่กราฟิกใส่อะไรให้มันสวยงามก็ไม่ต้องก่อนตอนนี้นะครับผมยังไม่ทำก่อนเพราะว่า ให้เห็นสาระสำคัญที่จะทำ Google Form ในการให้นักเรียนเช็คชื่อเข้าเรียนนะครับ คำถามอะไรบ้างที่ควรจะระบุอันตัวแรกเลยก็คือวันเวลานะครับ วันเวลานี่ไม่ต้องเพราะว่าพอนักเรียนกดส่งฟอร์มปั๊บนี่มันจะบันทึกอัตโนมัติให้เลยว่าฟอร์มนี้ถูกส่งเข้ามานักเรียนตอบเข้ามาในวันเวลาอะไรตรงนั้นเราก็ไม่ต้องใส่วันเวลาเพราะฟอร์มจะบันทึกให้อัตโนมัติ ตัวแรกเลยก็คือ ชื่อ ชื่อนี่ก็ทำได้หลายแบบถ้านักเรียนไม่เยอะ ห้องหนึ่งสิบคนนี่เราอาจจะสร้างรายชื่อให้นักเรียนเลือกเลยนักเรียนไม่ต้องพิมพ์ แต่ถ้าเป็นสิบยี่สิบคนนี่ถ้าเลือกนี่มันยาว ยาวก็เราอาจจะไม่ต้องให้นักเรียนพิมพ์เองก็ได้นะครับตอนนี้ผมสมมุติว่า ของผมสร้างแบบนี้นะขึ้นอยู่กับการประยุกต์เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสร้างกันจริงๆเราต้องดูข้อมูลว่านักเรียนของเรากี่คนนะครับที่ต้องลงชื่อกี่ห้องอะไรทำนองนี้ครับชื่อสกุล ก็เปลี่ยนตรงนี้ไม่ใช่หลายตัวเลือกนะครับนะ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น ให้นักเรียนตอบสั้นๆโอเคนะครับให้นักเรียนตอบสั้นๆจำเป็นต้องตอบไหมจำเป็นครับอ่าโอเคนะจำเป็นต้องตอบ หนึ่งละ วันเวลานะได้อยู่แล้วนะพอนักเรียนกดส่งฟอร์มปั๊บ พอวันเวลาถูกบันทึกทันทีสอง นักเรียนต้องลงชื่อสกุลอันนี้เราให้นักเรียนพิมพ์นะครับเราให้นักเรียนพิมพ์ ถ้าไม่ให้นักเรียนพิมพ์นักเรียน สิบเอ็ดคนสิบสองคนนะครับถ้าสิบเอ็ดคนสิบสองคนเราอาจจะสร้างตรงนี้ครับ อ่าสร้างเป็นเลื่อนลง สร้างเป็นเลื่อนลงแล้วก็ดูนะครับสร้างเป็นเลื่อนลง แล้วก็พิมพ์ชื่อนักเรียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปก็ได้ นะครับ ช่องติ๊กช่องทำเครื่องหมายก็ได้นะครับ เก้าคนสิบคนนี่เราก็ทำได้แต่ถ้าเราสร้างแบบนั้นนะครับเวลาเราตั้งค่าตรงนี้นะครับการตรวจสอบกลับตรงนี้เราตั้งต้องตั้งค่าว่าต้องเลือกอย่างน้อยตัวใดตัวหนึ่งนะเลือกมากกว่าหนึ่งไม่ได้นะครับเลือกสองเลือกสามไม่ได้ขึ้นอยู่กับการการตั้งค่าการตรวจสอบ การตอบกลับตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าตอบสั้นๆนี่เราไม่ต้องตั้งค่าตรวจสอบกลับอะไรนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ คราวนี้ อะไรอีกที่นักเรียนควรจะบันทึกนะครับผมสมมุติว่า ก็มาเลยนะคำถามนะครับทำสำเนามาเลยผมสมมติว่า ชื่อสกุลแล้วก็คือ ต้องระบุห้อง เพราะนักเรียนของผมสองห้อง ถ้าห้องเดียวต้องระบุไหมก็ไม่ต้องนะครับนี่ผมยกตัวอย่างว่าของผมสองห้องสองห้องนี้ผมไม่เลือกคำตอบสั้นๆแล้วนะครับ ผมไม่เลือกแบบคำตอบสั้นๆแล้ว นะ ผมจะเลือกตัวนี้ครับ เลือกแบบให้ช่องทำเครื่องหมาย นะครับให้ช่องทำเครื่องหมายตัวเลือกที่หนึ่งของผมคือม หนึ่ง นะครับมหนึ่งทับหนึ่ง นะครับ อ่าตัวเลือก แรกตัวเลือกที่สอง นะครับตัวเลือกที่สองม หนึ่งทับสองอ่าสองห้อง ถ้าสามห้องเราก็ใส่มหนึ่งทับสามใส่มหนึ่งทับสี่นะครับจำเป็น เนี่ยตัวอย่างนะครับพอสองห้องลักษณะแบบนี้นักเรียน อาจจะติ๊กว่า เด็กชายก อยู่ห้องมหนึ่งทับหนึ่งแล้วก็อยู่ห้องมหนึ่งทับสองติ๊กทั้งสองห้องนี้ไม่ได้ต้องเลือกห้องใดห้องหนึ่งเราต้องจำกัดการตอบของนักเรียน การจำกัดการตอบของนักเรียนทำยังไงครับการจำกัดการตอบของนักเรียนก็มาที่ตรงนี้เลยครับ ที่จุดสามจุดใกล้ๆปุ่มที่เราเลื่อนจำเป็นตรงนี้ครับกดดูอ่านะครับอ่ากดดูนะ เราก็จะเห็นนะครับ เห็นตรงนี้ นะครับ การตรวจสอบการตอบกลับเรากดการตรวจสอบการตอบกลับ นักเรียนเรากำหนดว่าต้องเลือกอย่างน้อยหนึ่งถ้าเลือกอย่างน้อยหนึ่งนี่แสดงว่านักเรียนเลือกสองได้เราต้องบอกว่าเลือกพอดี นะครับเลือกพอดีเราก็ระบุตัวเลขเลยครับ เลือกพอดีหนึ่งเห็นไหม โอเคนะครับ แสดงว่านักเรียนนี่ต้องเลือกห้องใดห้องหนึ่งจำเป็นต้องเลือกและก็เลือกแค่หนึ่งเท่านั้น นะครับต่อไปเรา สำเนาขึ้นมาอีกข้อหนึ่ง นะครับสำเนาขึ้นมาอีกข้อหนึ่ง สำเนา มาอีกข้อหนึ่งเราจะ ใส่อะไรดีตรงนี้อ่าสมมุติว่า ช่องทาง นะครับช่องทางที่เรียน อ่าวันนี้วันที่นักเรียนลงชื่อเข้าบันทึกเนี่ยครับวันนี้นักเรียนเรียนด้วยช่องทางทางไหน นะสมมุติว่า นะครับ เรียนทาง ทาง ดี แอล นะครับ ดี แอล ที วี ที่บ้าน เรียนที่ไหนอีกครับ ดี แอล ที วี สมมติว่าเด็กไม่มีเรียนที่บ้าน แต่เรียนที่ โรงเรียน หรือมีเรียนที่บ้านแต่วันนี้ครูนัดพิเศษได้มาเรียนที่โรงเรียน เพราะมีกิจกรรมอื่นด้วย วิชาอื่นด้วยอ่านะครับ เรียน ทางไหนอีกครับ เรียน ระบบ ออนไลน์ เรียนทางระบบออนไลน์ เนี่ยสมมติออนไลน์เรียนใน Google Classroom เนี่ยครับคือระบบออนไลน์นะครับ ออนไลน์ on-site นะครับ on air นะครับของเราก็สมมติว่าเราเรียนระบบออนไลน์ออนไลน์ที่เรียนคือ ออนไลน์ อาจจะระบุไปหน่อยหนึ่งว่า นะครับระบุไปหน่อยหนึ่งว่า Classroom นะครับ ระบุไปว่า Classroom C A W S โอเค จะทางไหนอีกครับ อ่าระบบออนไลน์ Classroom ดี แอล ที วี ที่บ้าน ดี แอล ที วี ที่โรงเรียน อ่า จะได้เรียนทางไหนอีกทางไหนอีกนะครับอ่า เรียนที่บ้าน ดี แอล สมมติว่าดูย้อนหลัง ดี แอล ที วี นะครับ อ่าโอเคนะครับ สี่ช่องทางสมมติว่าเรียนสี่ช่องทาง นะครับ ดี แอล ไอ ที ขอโทษนะครับ ดี แอล ไอ ที ดี แอล ที วี โอเคนะครับ ได้แล้วแต่อันนี้ การตั้งค่านะครับการตั้งค่า การตั้งค่านี่ เอ่อ เลือกพอดีหนึ่งนี้ไม่ได้เพราะบางทีนักเรียนอาจจะเรียนสองอย่าง เรียนสองอย่างยังไงครับ คือนักเรียนเรียนทั้งระบบออนไลน์แล้วก็ดูทั้งทีวีด้วย นะครับหรือนักเรียนดูทีวีที่ โรงเรียนนะครับแล้วก็ดูระบบ ดี แอล ไอ ที ผ่านอินเทอร์เน็ตด้วย อาจจะทั้งสองระบบ นะครับ หรือเรียน หรือเรียนกับครูที่โรงเรียนอันนี้เราก็ใส่ก่อนนะครับตัวเลือกที่ห้านี่อาจจะไม่ต้องโอเคนะครับผมให้ดูตัวอย่างตัวนี้เพราะฉะนั้นเราก็มาตั้งค่าตรงนี้ใหม่นะครับ ไม่ใช่เลือกพอดีแล้วครับอย่างนี้เราต้องบอกว่าเลือกอย่างน้อย หนึ่ง เลือกอย่างน้อยหนึ่ง นะครับ โอเคนะ นี่ตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ การตอบกลับ แล้วก็สร้างนะครับ สร้าง spreadsheet spreadsheet แบบบันทึกเวลาเรียนวิทยาศาสตร์สร้าง โอเค สร้างแล้ว นะครับ มันก็ลิงก์ก็ไปหา spreadsheet ก็จะมีรูปร่าง หน้าตาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประทับเวลาเห็นไหมครับ มันจะสร้างอัตโนมัติ ชื่อสกุลห้องช่องทางที่เรียนนะครับ อ่าโอเคนะ นะครับ ไปบันทึกเวลาเรียนเราดู ตัวอย่างหน่อยหนึ่ง อ่าหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ อ่าหน้าตาก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ ลองทดสอบฟอร์มหน่อยหนึ่ง นะครับ โอเคทดสอบฟอร์มสักหน่อยหนึ่งดอช วิชัย ราชธานี นะครับห้องมหนึ่งทับหนึ่งถ้าจะเลือกทั้งสองได้ไหม ดูนะครับ ถ้าจะเลือกทั้งสองได้ไหม อ่าไม่ได้ต้องเลือกพอดีเท่ากับหนึ่งเห็นไหมครับ แสดงว่า ใช้ได้ฟอร์มใช้ได้อ่าเห็นไหมถ้าไม่เลือกเลยก็ไม่ได้จำเป็นต้องตอบอ่าเลือกพอดีเท่ากับหนึ่ง คราวนี้ผมเลือกสมมติเรียนระบบออนไลน์ Classroom อย่างเดียว นะกดส่ง โอเค ไปแล้วจะส่งคำตอบเพิ่มอีกอ่าเราก็ตั้งไว้เผื่อว่านักเรียนเขานั่งกันสองคน กับเพื่อนเพื่อนจะได้ใช้โทรศัพท์ตัวนี้ส่งด้วยเพื่อนไม่มีโทรศัพท์โอเค นะครับมาดูที่ที่ฟอร์มไปไหม โอเคมาแล้วนะครับ ที่ฟอร์มมาแล้ว เห็นไหมครับประทับเวลา ประทับเวลามีชื่อชื่อห้องก็แสดงว่าเนี่ยเด็กคนนี้เข้าเรียนเวลานี้นะครับเรียนด้วยระบบออนไลน์ถ้าเด็กคนอื่นนะครับถ้าเด็กคนอื่นเอาลองอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ส่งคำตอบเพิ่มกดไปอีกนะครับ ชื่อดอ ชอเด็กชาย รักดี เก่งเรียนนะครับ รักดีเก่งเรียนมหนึ่ง ทับหนึ่งเหมือนกัน อ้าวมหนึ่งทับสอง แต่คนนี้เรียนด้วย ดี แอล ที วี ที่บ้านส่ง นะครับมาดูที่ฟอร์ม โอเคเห็นไหมครับเราก็เห็นนักเรียนแล้ว เห็นนักเรียนแล้ว มีประทับตราเห็นไหมครับเวลา สองคนคนละห้องกันด้วยซ้ำแต่คนหนึ่งเรียนที่บ้านคนหนึ่งเรียนอยู่ที่เรียนระบบออนไลน์นะครับเรียนระบบออนไลน์ ระบบออนไลน์นี่บางทีเขาเรียนอยู่ที่บ้านก็ได้เรียนอยู่ที่ กรุงเทพหรือไงก็ได้นะครับเรียนได้ไกลอ่าเพราะถ้าระบุสถานที่นี่อาจจะลำบากอย่างเงี้ยนะครับเพราะระบบออนไลน์ เรียนที่ไหนก็ได้โอเคนะครับ อ่านะนี่ตัวนี้ฟอร์มตรงนี้เราไม่ส่งแล้วปิดมานะครับ มาดูที่ฟอร์มนะครับเห็นไหมครับคำตอบมาสองข้อแล้วอะไรรายการตรงนี้มาที่คำถามครับ คราวนี้เราจะ ตั้งค่านะครับเรามาที่ตั้งค่า มาเซตการตั้งค่าก่อนนะครับ มาเซตการตั้งค่าก่อน การตั้งค่าจะเห็นได้ว่า จำกัดอยู่เพราะว่าตรงนี้เป็นอีเมลองค์กรแล้วก็ติ๊กออกของใครที่จำกัดการใช้อะไรก็ติ๊กออกซะเพราะว่าเราจะแชร์ได้หลายช่องทางนะครับนักเรียนก็ไม่ต้องใช้ Gmail ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้กดลิงก์เข้าใช้กดลิงก์ก็มากรอกข้อมูลได้เลยนะครับไม่ใช่แบบทดสอบอันนี้นะครับเป็นงานทั่วไปเห็นไหมครับ อ่าทั่วไปนะ มาติ๊กออกแล้วตรงนี้ก็อย่าลืมครับกดบันทึก คราวนี้ส่ง นะครับ มาที่ส่ง มาที่ส่งแล้วก็มาดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้ ที่เมนูตรงกลางนี่คล้ายๆโซ่นี่ครับ ตรงเนี้ย โอเคนะ อย่างอื่นถามว่าเราต้องทำอะไรไหมไม่มีนะครับรวมฟอร์มอีเมลไม่มีนะครับมาที่ส่ง ส่งแบบ ตรงนี้มีลิงก์พอเรากดเข้าไปปั๊บนะครับก็จะมีลิงก์เห็นไหมครับลิงก์ยาวเลยนะลิงก์ยาวเลยเราก็ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้น เห็นไหมครับตัด ยู อาร์ แอล ก็ก็สั้นลงพอตัด ยู อาร์ แอล สั้นลงปั๊บนี่เราก็กดคัดลอกตรงนี้ครับ กดคัดลอกไว้ กดคัดลอกจบ ปิดได้เลยครับตรงนี้ ปิดได้เลย กดคัดลอกแล้วไปไว้ตรงไหน นะครับไปไว้ตรงไหนเราก็ไปไว้ที่ Classroom ของเรา นะครับไปไว้ที่ Classroom ของเรา Classroom ของเราอยู่ตรงไหนอะครับเมื่อกี้หาก่อนอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในแท็บอ่า Classroom Classroom ของเราเราจะมาวางไว้นะครับ มาวางไว้ที่แชร์ข้อมูลกับนักเรียนที่หน้า stream นะครับที่หน้า stream สมมุติว่า เขียนว่าให้นักเรียน ให้นักเรียน ลงชื่อ นักเรียนบันทึก ชื่อ เข้าเรียน ทุกครั้ง นะครับให้นักเรียนบันทึกชื่อเข้าเรียน ทุกครั้งอ่า หรือใช้คำว่าให้นักเรียนบันทึกชื่อเข้าเรียน ที่นี่ โอเคนะครับ แล้วก็เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มลิงก์อย่างเงี้ยครับ โอเค ลิงก์อยู่ตรงนี้ เราก็ทำไงครับ วางเมื่อกี้ Control V นะครับ วาง วางแล้วก็กดเพิ่มลิงก์ กำลังมาครับ มาแล้ว นะครับ เพิ่มลิงก์ตรงนี้ เห็นไหมครับ มีรูปฟอร์มตรงนี้อยู่ แล้วก็โพสต์ นะครับ โพสต์ ไปแล้ว ยังไม่ทันโพสต์ โอเคนะครับ กดโพสต์ก่อน แสดงว่าพอนักเรียนเข้ามาชั้นเรียนปั๊บ ก็จะเห็นตรงนี้เลยครับ บันทึกที่นี่ เห็นไหมครับ แบบบันทึกเวลาเรียน แต่ตรงนี้มันจะมีปัญหาถ้าเราโพสต์เยอะๆ นักเรียนมาโพสต์ ต่อนะครับ เรามาโพสต์มาแสดงความเห็นตรงนี้ อันนี้ของเราก็จะลงข้างล่าง พอลงข้างล่างปั๊บนี่เราก็จะมีตัวหนึ่งนะครับ ที่ กดได้ไปอยู่บนสุด ย้ายไปอยู่บนสุด พอย้ายไปบนสุดปั๊บ คนอื่นก็มาโพสต์ต่อต่อมันก็ลงล่างอีก มันไม่ได้เป็นลักษณะปักหมุดที่มันอยู่แน่น <laughs> อยู่กับที่มันเลื่อนลงได้ แต่มันดีอย่างหนึ่งว่าคราวนี้ลิงก์ตรงนี้ครับ ลิงก์ตรงนี้ท่านไปส่งไปใน ไลน์ ส่งไปตรงไหนก็แล้วแต่ ส่งไปใน ไลน์ ส่งไปใน Facebook ไปแปะไว้ที่เพจของโรงเรียน มันเป็นลิงก์เดียวกันหมด แสดงว่านักเรียนไม่เข้า Classroom แต่นักเรียนเรียน ดี แอล ที วี ที่บ้าน แต่เข้า Facebook ได้ ลิงก์ตรงนี้ก็ที่แปะไว้ที่ Facebook นักเรียนก็กดเข้ามาได้ ถ้านักเรียนเข้า Classroom นักเรียนก็มากดตรงนี้ได้ หรือ นักเรียน เรียนอยู่กับคุณครู ดี แอล ที วี ที่โรงเรียน นักเรียน คุณครูยื่นโทรศัพท์จาก Facebook จาก ไลน์ ตรงไหนก็แล้วแต่จากลิงก์นี้นะครับ ก็ได้หมดนะครับ ลองทดสอบดูนะครับ ไปแล้ว คราวนี้ทดสอบบ้างนะครับ เด็กหญิง มา นี่นะครับ เด็กหญิงมานี่เก่งวิทย์ ห้องม หนึ่งทับหนึ่งนะครับ เด็กคนนี้เรียน ดี แอล ไอ ที ดูทีวีดูอะไรสมมติย้อนหลังในอินเทอร์เน็ต กดส่ง นะครับ มาดู ไปไหม เรียบร้อย นะครับ เรียบร้อย มาแล้วครับ นี่คือตัวอย่างนะ ตัวอย่าง จากตรงนี้นะครับแบบบันทึก เพราะในไฟล์ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟล์สำคัญเลยนักเรียนเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ นักเรียนเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ ก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลผ่านลิงก์ลิงก์เราแชร์ให้ไปนะครับแบบไม่จำกัดแบบไม่จำกัดก็คือไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้อะไรต่างๆไปแปะไว้ที่เพจ ส่งไปทางไลน์ แปะไว้ที่เพจของโรงเรียนนะครับใน Facebook ของโรงเรียนนะมันจะไม่วิ่งเราปักหมุดไว้ได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วเราอาจจะมีวิธีการอื่นต่อไปที่อาจจะเป็นชีตเป็นฟอร์ม นะที่อยู่ในมือถือในโทรศัพท์เลยนี่เป็นตัวอย่างแนวคิดในการประยุกต์ส่วนการออกแบบฟอร์มให้เหมาะสมกับสอดคล้องก็ต้องดูข้อมูลของแต่ละคนแต่ละโรงเรียนของครูแต่ละท่านนะครับว่าควรจะออกแบบฟอร์มยังไงให้เหมาะสมจะแชร์ลิงก์ยังไงแต่ทุกอย่างลิงก์ที่แชร์ไปในที่สุดข้อมูลก็จะมาอยู่ที่เดียวกันแล้วเราก็พิมพ์ได้เลยครับคราวนี้พิมพ์ได้ค่อยใช้กระบวนการ Excel เรียงนะครับอ่าเรียง ตรงนี้ได้นะครับก็โอเคนะครับนี่คือตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับ เราอาจจะเพิ่มฟอร์มแก้ไขฟอร์มนะครับแก้ไขฟอร์มเพิ่มต่อไปได้นะแก้ไขฟอร์มตรงนี้นะครับ กรณีที่นักเรียน ต้องการลา นะครับกรณีที่นักเรียนต้องการลา นะครับทำยังไงอ่ะถ้านักเรียนต้องการลา นะครับ นักเรียนตอบคำถามนี้ม หนึ่งทับหนึ่งอ่าตรงเนี้ยนะครับ เราอาจจะเพิ่มตัวเลือก อ่าเพิ่มตัวเลือก ลาป่วย อ่านะครับเพิ่มตัวเลือก ลากิจ อ่านะครับเพิ่มตัวเลือกลาป่วยลากิจ อ่า อะไรอีกอะนะครับอ่าเอาแค่นี้ก่อน นะครับ โอเคนะครับ อ่าลอง ไปที่หน้าตรงนี้เลยอ่าอีกคนหนึ่งลองอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่ง เด็ก หญิง มารสี เรียนดีทุกวิชา มหนึ่งทับหนึ่ง ลาป่วย ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับตรงนี้ ไปดูที่ชีต อ่าฟอร์มที่เพิ่มไปทำไมไม่มา การตอบกลับ สี่ ดูคำตอบในชีต อ๋อ มี มา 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 โทษ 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 นะครับ มีแล้ว มีตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับ อ่า นี่ไง มีตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว คือมันอยู่ในคำถามเดียวกัน ช่องทางที่เรียนนะครับ ลาป่วย เห็นไหมครับ ลืมไปนะครับ มันอยู่ในที่เดียวกันนะครับ อยู่ในคำถามเดียวกัน ช่องทางที่เรียน เพิ่ม มันไม่ได้เพิ่มช่องใหม่นะครับ ลาป่วย ลากิจ สาเหตุที่เราไม่เพิ่มช่องใหม่ก็เพราะว่า ถ้าเพิ่มช่องใหม่เข้าไปปั๊บเนี่ย นะครับ ถ้าเพิ่มช่องใหม่เข้าไปปั๊บ มันจะต้องบังคับ ต้องบังคับให้นักเรียนตอบนะครับ ต้องบังคับให้นักเรียนตอบอยู่ อยู่ในช่องอื่นๆน่ะ เนี่ยครับ ถ้าเราไปเพิ่มช่องใหม่ แล้วช่องนี้ช่องใหม่ว่าลาป่วยลากิจ แต่ข้างบนนี้เราบังคับให้ตอบ แสดงว่ามันค้านกันนะครับ มันขัดแย้งกัน อ่า โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่างของการออกแบบฟอร์ม เป็นการทดลองนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าเราน่าจะคิดได้รูปแบบที่ชัดเจนขึ้นนะครับ แต่นี่คือแนวคิดแนวคิดนะครับ อยากให้ท่านได้ลองไปคิดสร้างสรรค์ดู ถ้ายังไงผมคิดอะไรได้ใหม่ๆที่ไปใช้งานจริงแล้วก็มาแชร์กัน หรือท่านได้ทำแล้วก็เกิดประโยชน์ทดลองใช้แล้วเออได้ผลนะครับ ไม่ต้องให้ผู้ปกครองโทรมาหาท่านไม่ต้องโทรหาผู้ปกครองวันละ ยี่สิบสามสิบ ครั้งต่อคนต่อห้องอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ลองดูนะครับ ประยุกต์ใช้แล้วก็ใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบ Google Classroom ออกแบบฟอร์มให้สอดคล้องกับภารกิจการปฏิบัติจริงที่จะเกิดขึ้นนะครับ สวัสดีครับ